โอ้ปลาขาวเล็กครับโอ้โอเคครับโอเคครับ นี่ครับ ครับวันนี้เราจะมาหว่านแหกันครับ หว่านแหตอนกลางคืนครับ คลองน้ำท่วม แล้วก็ลดกระทันหัน เมื่อตอนเย็นมาเห็นปลาขึ้นเยอะครับเลยมาลองหว่านจะลองหว่านดูกลางคืนครับ เป็นแหทีนะครับ มัดเชือกก่อนครับ พรานเราขาดบุหรี่ไม่ได้ครับติดบุหรี่ตลอดเวลาครับ นี่ครับพระหมายเป็น หมายคลองครับ <coughs> เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเรามาดูครับ ครับ ตอนนี้กำลังจับแหอยู่นะครับ มาลุ้นกันว่าแหแรกจะมาหรือไม่ครับ สวยงามครับ ใส่กลางคืนครับอาจไม่ค่อยเห็นแหแต่ไฟครับ ถ้าติดไม้ติดอะไรเดี๋ยวผมต้องลงนะครับ มาลุ้นกันครับ เหมือนจะเงียบๆนะครับ ไม่มีอะไรกระโดดเลยครับ ที่เราลุ้นหลักๆจะเป็นปลาขาวปลาขยงนะครับ ดูจะมีตัวหรือเปล่าครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เริ่มเห็นแล้วครับเริ่มเห็นแล้วครับโอ้ปลาขาวเล็กครับ โอ้ปลาขาวเล็กครับโอ้โอเคครับโอเคครับ นี่ครับโอ้ปลาขาวเล็กครับ โอ้ เล็กเล็กมากครับ
จริงๆครับ เมทีรอด
ปลาขาวเล็กแบบเล็กมากเลยครับ ขาวอะไรครับเนี่ย โอ้
เยอะ
ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แต่เล็กมากครับ น่าจะต้องปล่อยเกือบหมดหรือมั้งครับ หรือไม่ก็เอาไปแล้วครับเอาให้แมวครับ ไปบ้านผมเยอะครับครับครับเดี๋ยวถอดก่อนนะครับ นี่ครับผลงานแหแรกเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ลองปล่อยแล้วครับไม่รอดครับเลยต้องเก็บครับ เล็ก ใช้ประมาณทำส้มอยู่ครับ ดูแหสองกันครับ เตรียมหว่านแล้วครับ สวยงามมากครับ ติดไม้ครับติดไม้ แต่ ถือว่าแตกสวยครับ ติดไม้นิดหน่อยครับ มาลุ้นครับมาลุ้น ลุ้นกันครับ เหมือนมีอาการครับเหมือนมีอาการครับ มันจะมีตัวโอ้กระโดดแล้วกระโดดแล้วครับปลาขาวกระโดดแล้วครับ แหทีครับไม่ค่อยลุ้นปลาใหญ่เท่าไหร่ครับ มาครับปลาขาว ปลาขาวเริ่มมาแล้วครับ ไม่ค่อยเยอะอะไรครับแหนี้ แหนี้ไม่ค่อยเยอะนะครับ
ใส่สวยเยอะอยู่
แต่ปลาไซส์สวยกว่าเมื่อกี้อยู่ครับ โอเคครับถอดปลาก่อนนะครับ นี่ครับผลงาน แหที่สองครับรวมสองแหครับ ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เราดูแหที่สามนะครับ กำลังจับอยู่ครับ
จับผมปีกว่า เบรกโอ้
ส่วนเขาจะแตกครับแผลนี้ แตกครับสวยงามเลยครับ แล้วก็รอลุ้นแต้มต่อครับ น่าจะเป็นแหสุดท้ายครับ ดึกมากแล้วครับง่วงนอนครับสามแหพอวันนี้
เอากินครับเอาอยู่ ตรูรอเลย
กลางวันปลาไม่ค่อยรัวไม่ค่อยมีเวลาด้วยเลยไม่ได้ไม่ได้หว่านกลางวัน มาหว่านกลางคืนครับ มาลุ้นกันครับ แหที่สาม จะได้เยอะเท่าแหแรกไหมครับ กระโดดแล้วครับตัวหนึ่งปลาขาว กระโดดอีกแล้วครับปลาขาว มันจะโอเคครับ เห็นโชว์ตัวแล้วครับ เห็นโชว์ตัวแล้วครับ โอ้ปลากระจกครับรอบนี้ปลากระจกเยอะเลยครับ โอ้ขาวมาเลยครับขาวมาเลยครับ น่าจะโอเคครับโอ้โหโอเคครับ โอ้ติดหญ้าครับ เยอะอยู่นะครับ นี่ครับไอปลากระสูบตัวใหญ่ตัวนึงนะครับ กระสูบตัวใหญ่ตัวนึงครับเยอะอยู่ครับโอเคครับแหสุดท้ายถือว่าสุดยอดครับ ได้อยู่ครับ ถอดปลาก่อนครับ มาดูการถอดปลาของเซียนเอี่ยวนะครับ ปลาติดจากหลุดจากแหครับออกจากแห ครับปลาเป็น ใช้ปลาส้มนะครับ ไม่ก็ห่อหมกครับ ทำปลาร้าก็ได้ครับถ้าขยัน นี่ระหว่างแค่สามแหครับ ลึกมากนะครับ ก็ ถือว่าโอเคครับปลา ได้ประมาณ โลกว่าๆอยู่ครับ ถ้ามีเวลาหว่านหลายแหคงได้เยอะกว่านี้อยู่ครับ แต่ร่างกายผมมันจะไม่ไหวแล้วครับเป็นหวัด ถ้าไม่ติดไม้เมื่อกี้คาดว่าน่าจะเยอะเท่าแหแรกอยู่ครับ แต่ติดไม้เยอะเกินไปครับ